ติดแล้ว อ๋อ อันนี้คือ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเซลนนท์คนหาที่ก็มีโอกาสได้มา ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับในแปลงที่ดิน นะครับก็เพิ่งเปิดเฟสมา ได้เปิดเฟสมาก็ยังไม่ได้ไหว้ท่านเจ้าที่เจ้าทางนะครับ <coughs> พอดีเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ ทำ พิธีนะครับก็ เหมือนว่าไลฟ์ไม่ติด นะครับ สงสัย ท่านเจ้าที่เจ้าทาง ไม่อยากให้ออกสื่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับก็รอไป สวัสดีครับพบกันวันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์เนาะ มีโอกาสก็ ถือโอกาสนะครับมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก็เปิดเฟสมาก็น่าจะ ใกล้จะครบเดือนแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีจองเข้ามาเยอะนะครับก็ ครึ่งนะครับตอนนี้น่าไม่ใช่น่าจะเกินครึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของที่เปิด แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับก็ต้องทำพิธี ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลุล่วงด้วยดีนะครับ ก็เป็นการขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางท่านว่า เราได้มาพัฒนาที่ดินแปลงนี้นะ ให้ เกิดนะครับเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับของผู้คนนะครับซึ่ง ก็ต้องขออนุญาตแล้วก็แจ้งกับเจ้าที่เจ้าทางเป็นทางการนะครับ เป็นทางการซะด้วยนะ เดี๋ยวพาดูมุมสูงนะครับ ทดสอบเลยนะครับ ท่านใดที่ ดูก็คอมเมนต์ให้นะครับว่าภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ รอบที่แล้วพยายามจะไลฟ์แล้วคราวนี้ติดเรื่องอุปกรณ์ ไม่ยอมให้ไลฟ์นะครับรอบที่แล้ว แต่รอบนี้เหมือนจะผ่านแล้วนะครับเหมือนจะโอเคแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้เห็นนะครับว่า หน้าจอขึ้นยังไงบ้าง ถ้าท่านใด รับชมอยู่นะครับก็รบกวนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่า ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ โอเค คอมเมนต์ได้เลยนะครับเสียงเป็นไงบ้างภาพเป็นไงบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ บอกกล่าวนะครับในส่วนที่ เราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการ พัฒนาชุมชนนะครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตแป๊บนึง ขอเช็คเรื่องสัญญาณนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเช็คสัญญาณนิดนึงนะครับ ตืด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  มันสัญญาณจะไม่ถูกส่งไปนะครับตอนนี้ แต่ไม่เป็นไร น่าจะติดบางช่องน่าจะติดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็รอนะครับก็ ไหว้ท่านเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ รอให้ ธูปให้อะไรหมดนะครับก็เดี๋ยววันนี้มีโอกาส ได้มาดูที่เนาะเดี๋ยวพาชม แปลงที่ดินด้วยเลยนะครับ นี่ ครับแปลงนี้จะเป็นเฟส N2 นะครับ N2 เป็นแปลงย่อยออกมาจากแปลงเฟสใหญ่ของเรานะครับเฟสใหญ่ของเราตอนนี้ก็อยู่ที่เฟส133นะครับ133ล่าสุดก็อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับอันนั้นคือ133แต่ว่าในส่วนของลพบุรีนะครับ ลพบุรีสระบุรีตอนนี้ก็จะเป็นเฟส N2 นะครับก็จะเป็นเฟสย่อยออกมานะครับ เฟสนี้นะครับจะอยู่ซอย19ซอย20นะครับ ซอย19และซอย20สาย4สาย4อำเภอพัฒนานิคมนะครับ ตำบลชอนน้อยตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมนะครับ แปลงนี้ เริ่มต้นเริ่มแบ่งนะครับเริ่มแบ่งที่72ตารางวาราคา 190,000นะครับ 190,000แต่ตัวถ้าเป็นตัว1งานก็จะเริ่มต้นที่ 200,000นะครับ 200,000แต่ก็ ตอนนี้ก็จะแปลงที่ยังว่างอยู่ก็จะเป็นราคา 220,000นะครับที่ยังว่างอยู่ตอนนี้เนาะขนาด1งานนะครับส่วนขนาด2งานที่ยังว่างอยู่ตอนนี้ก็เป็น 420,000ครับ2งาน ก็ยังว่างอยู่ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะออก เร็วมากๆนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะครับพี่เอกไม่แน่ใจว่าพี่เอกอยู่ ชมอยู่ไหมครับพอดีพี่เอกเนาะพี่เอกก็ เดิมทีพี่เอกนัดดูที่พรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้จะมีเดี๋ยวเนี่ยสักประมาณ 11 โมงก็จะมีลูกค้าลงอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ประมาณเที่ยงก็ เที่ยงหรือบ่ายโมงประมาณนี้ก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับก็จะเข้ามาดู นัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็พี่เอกก็ สนใจก็เลยจองเมื่อคืนโอนจองมา1ล็อกนะครับพี่เอกล็อก21นะครับเดี๋ยวก็นัด วันมาดูอีกทีนึงนะครับ มีลูกค้าสอบถามมานะครับว่า สนใจแต่กลัวไปก่อนกลัวไม่ทัน ทำไงได้บ้างคุณนนท์นะครับก็มี ทางโครงการของเรานะครับมี สามารถโอนจองล็อกไว้นะครับโอนจองล็อกที่สนใจไว้ได้นะครับก็คือโอนจอง 5,000 บาทนะครับสิทธิ์ในการจองก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็นัดมาดูทีหนึ่งนะครับ ถ้ามาดูนะครับเงื่อนไขคือถ้ามาดูที่ดินอ่ะแล้วก็เกิดไม่สนใจนะครับ ขอคืนจอง ทางโครงการยินดีคืนจองนะครับคืนจอง 100% นะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆ นะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆก็คือคืนจองเลยนะครับ ก็ถือว่าเบื้องต้นเนี่ยการที่ลูกค้าสนใจแล้วก็จองล็อกไว้กับเราก็ดีใจมากๆแล้วนะครับเพราะว่ามองว่า ลูกค้าก็หนึ่งละเชื่อใจเรานะครับอันที่สองก็คือลูกค้าสนใจที่ดินของเราแล้วนะครับจากสิ่งที่เห็นมาจากประสบการณ์ที่เราทำมานะครับ อย่างที่บอกครับคือ100 กว่าโครงการนะครับผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แดดร้อนลมหนาวฝนตกทุกอย่างเราผ่านมานะครับ ความ ซื่อสัตย์และความซื่อตรงต่อลูกค้าเรามีให้นะครับเรามีให้ลูกค้าเสมอ ก็สิ่งที่เราทำมานะครับส่งผลให้เราณวันนี้คือลูกค้าบางท่านโอเคบางท่านอาจจะยังไม่สะดวกในการที่จะโอนจองเดี๋ยว พี่ขอไปดูก่อนนะแล้วค่อยจองก็ยินดีครับก็ยินดีไม่มีอะไรแต่บางท่านก็ เฮ้ยมัน ถามแปลงนี้อ่ะมันไปแล้วถามแปลงนี้อ่ะไปแล้วนะครับก็เฮ้ยงั้นพี่ขอจองไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าสะดวกเดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะครับ ก็ยินดีนะครับยินดี บัญชีโอนจองเป็นบัญชีบริษัทนะครับดังนั้น เบื้องต้นเดิมทีเนี่ยเราให้เป็นบัญชีบุคคลเนาะให้เป็นบัญชีของบอสผมนะครับคุณปุ๋ย คนสวยของผมนะครับ ตอนนี้ติดภารกิจอยู่นะครับไม่วันนี้ไม่ได้มาด้วย ก็บางทีหลังๆมาเรื่องของcall center หรือสแกมเมอร์พวกนี้เขาค่อนข้างที่จะมาเยอะเนาะเราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็โอนเข้าบริษัทเลยดีกว่านะครับ ดังนั้นการบัญชีโอนจองจะเป็นโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับปลอดภัย แน่ๆนะครับเป็นบัญชีบริษัทที่ จดถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับดังนั้นไม่มีปัญหาเรื่องว่าเฮ้ยจะถูกโกงจะอะไรพวกนี้นะครับเรามีใบเสร็จให้นะครับกรณีโอนจองเนาะ คราวนี้กรณีที่ลูกค้าสะดวกปุ๊บโอนจองแล้ว1 อาทิตย์เดี๋ยวเสาร์หน้าพี่ไปดูนะอาทิตย์หน้าพี่ไปดูนะ มาดูเลยครับมาดูแล้วก็ สมมุติว่าถ้าไม่สนใจนะครับไม่สนใจ อาจจะติดเงื่อนไขสิ่งที่ ลูกค้าแต่ละท่านไม่สะดวกเนาะ ก็ ตรงนั้น ก็ยินดีคืนนะครับยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับไม่มีเงื่อนไขไม่ว่า พี่หักโน่นหักนี่หรืออะไรเราไม่ได้ เราจะ เดี๋ยวนะครับ เราก็จะไม่ได้หักอะไรไว้นะครับเราก็จะโอนให้เพียงแต่ว่าเราจะมีถามว่าเอ๊ะพี่ทำไมถึงไม่สนใจหน้าอะไรเงี้ยแต่เบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่ผ่านมากรณีที่ลูกค้าสนใจเนาะสนใจแล้วก็โอนจองแล้วก็ยกเลิกนะครับก็จะมีการคุยกันระดับหนึ่งแล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึง ยังไม่สนใจแปลงนี้นะเดี๋ยวเราแปลงหน้าอะไรเงี้ยครับก็ ลูกค้าก็จะแจ้งให้ทราบเบื้องต้นนะครับทุกอยู่แล้วนะครับแต่เราก็จะถามนิดนึงนะครับ ที่ถามนี่คือเพื่อปรับปรุงหรือเพื่อพัฒนาโครงการของเราที่เราทำกันอยู่นะครับไม่ใช่ว่า สอบถามเพื่อให้รู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่นะครับ เพราะว่าในการขายผมเชื่อแหละครับว่าการขายทุกชนิดนะครับว่าจะเป็นขายอะไรแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นราคาของชิ้นเล็กหรือสินค้าชิ้นใหญ่นะครับ คอมเมนต์หรือว่า ความคิดเห็นลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆเพราะว่าการที่ลูกค้า แสดงความคิดเห็นหรืออะไรมาเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ลูกค้าแต่ละท่านแสดงความคิดเห็นออกมาต่อสินค้าเรา นะครับเพราะว่าบางอย่างไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรแล้วแต่เนาะไม่ว่าจะเป็นสินค้าชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ บางชิ้นนะครับ คนหนึงอาจจะชอบมากเลยแต่อีกคนหนึงบอกว่าอาจจะไม่ชอบ นะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพราะว่าคือการซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างนะครับ มันคือความชอบของคนคนหนึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ feedback ส่วนใหญ่นะครับเอาจริงๆ อย่างของเรามีคืนลูกค้ามาดูแล้วมีคืนไม่มีนะครับแต่ถือว่าน้อยมากน้อยมากๆนะครับส่วนใหญ่จองแล้วก็ ถ้าลงหน้าแปลงเราก็จะ confirm บางท่านนี่ ถึงกับขอทำเรื่องจองตรงหน้าแปลงเลยก็มีนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่น้อยคือถ้าตีการโอนจองก่อนโอนจองแล้วค่อยมาดูที่นะครับเป็น 100% นะเป็น 100% มาดูที่แล้วคืนจองเนี่ยผมว่าไม่ถึง 5% นะครับอันนี้คือจากประสบการณ์เนาะ จากประสบการณ์ที่มันมาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะสิ่งที่ เห็นหรือรับรู้ข้อมูลเบื้องต้นค่อนข้างจะเยอะมากๆก่อนที่จะมีการโอนจอง นะพอดีเมื่อวานนี้ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งอันนี้ก็ต้องเท้าความเนาะ ก็นัดผมวันอาทิตย์แต่ว่ากลัวมาไม่ทันนะครับพี่เอกก็เลยโอนจองมาแต่มีลูกค้าท่านหนึ่งคุยเรื่องเฮ้ยจองแล้ว อะไรเราถามหมดเราตอบให้หมด ลูกค้าถามเราตอบให้หมดเพื่อความสบายใจมันถึงเกิดการจองเกิดขึ้นนะครับ พอลูกค้าจองปุ๊บ จองว่า พี่สนใจจองเนี้ยล็อกนี้แหละ พอมาถึงเสร็จปั๊บอาจจะเปลี่ยนล็อกอันนี้ไม่มีปัญหานะครับกรณีที่ล็อกนั้นยังอยู่เนาะ ถ้าล็อกที่ดูตอนนั้นว่างก็ยังก็ยินดีในการที่เปลี่ยนจองได้นะครับ ดังนั้นการที่ลูกค้ามาดูหนึ่งท่านเนี่ยนั่นหมายความว่าได้ข้อมูลไปมากมากมากพอสมควรและ มองได้หลายมุมเนาะมองได้หลายมุมหลายมิตินะครับ ก็คุยเรื่องจองนิดนึงพอดีเมื่อคืนลูกค้าก็มีความสงสัยนะครับ แต่สิ่งที่เรายืนยันและ confirm ได้คือเมื่อไหร่ที่มาถึงหน้าแปลงนะครับแล้วบอกว่าพี่ยังไม่เอาแปลงนี้เดี๋ยวพี่รอก่อนดีกว่าหรือ พี่ยังไม่สนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับเราคืนเงินการจอง 100% นะครับจองอันนี้คือหมายถึงจองมาดูเนาะปกติจองมาดูก็จะจองไว้อาทิตย์นึงนะครับหรือว่า ติดเงื่อนไขจริงๆเราก็พอจะคุยกันได้นะครับอาจจะเป็นอาทิตย์นึง2อาทิตย์อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับไม่ได้ติด นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้คือสิทธิ์ในการจองล็อกนั้นๆที่เรา สนใจไว้นะครับ เนี่ยครับอย่างการไลฟ์สดนะครับทำไม หลายๆ ครั้งที่ผมลงหน้าแปลงผมชอบที่จะไลฟ์สด เพราะว่าการไลฟ์สดเนี่ยคือการที่ลูกค้าเห็นนะครับยังคือเห็นเรื่องของ รูปภาพเรื่องของบรรยากาศภาพรวม จริงๆนะครับที่ไม่ผ่านการตกแต่งใดๆ นะครับเนี่ยอย่างที่ผมไลฟ์สดตอนนี้ คือถ้าตรงที่ดินเองถ้าแปลงที่ดินจะเห็นความ ของตัวภูเขาอยู่นะครับ ภาพที่ถ่ายออกมามัน มานะครับจะเห็นซีดๆนิดนึง ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะ การจอง การโอนจองของ ลูกค้าไว้นะครับก็ สนใจแล้วก็ยังไม่สะดวกมาดูให้แต่กลัวว่า จะหลุดนะครับก็ คุยแล้วก็โอนจองได้นะครับโอนจองเข้าในนาม เสร็จให้ นะครับแล้วก็ หลังจากที่โอนจองเสร็จปั๊บมาถ้ามาดูที่ นะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรแล้วแต่เราคืนเงินจำนวนไม่มีเงื่อนไข แล้วก็เกิดสนใจที่ สมมติว่าแต่ว่าบอกว่าเฮ้ยพี่ชอบแบบ นัดวันทำสัญญานะครับทำสัญญา การทำสัญญานะครับเป็นเงื่อนไขที่ลูกค้าสงสัยเนาะ การทำสัญญาก็จะเป็นสัญญาจะซื้อจะขายนะครับเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่สามารถใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมันก็จะมีรายละเอียดของผู้ซื้อผู้ขายรายละเอียดของโฉนดรายละเอียดของที่ดินนะครับที่จะซื้อจะขาย นะครับกรณี ทำสัญญาเนาะ แต่อย่างถ้าลูกค้าซื้อสดนะครับก็จะเป็นหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายสแลชมัดจำก็คือหนังสือสัญญามัดจำเราก็จะมัดจำไว้นะครับส่วนวางไว้ก้อนนึงแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เราก็จะไป ชำระกันณวันที่โอนที่สำนักงานที่ดิน นะครับไม่ได้ว่าชำระเลยทั้งก้อนตอนนี้นะครับ ลูกค้าหลายๆท่านก็ก็ดีเหมือนกันจะได้ มีเวลาเก็บเงินนะครับแต่บางท่าน เดี๋ยวหลบลมนิดนึง ดิน น้ำไฟก็พร้อมอยู่หน้าแปลงนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้านะครับ ที่เห็นจากภาพมุมสูงเนาะเมื่อสักน่าจะวีคที่แล้วนะครับ ว่าเห็นว่าที่ดำๆเนี่ยเขาเผาอะไร เขาเผาอะไรดำๆเนี่ยครับข้างล่างเนี่ย เพราะโดยปกติก็ไม่แปลกนะที่ลูกค้าจะคิดว่าเป็นการเผาแต่จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่การเผานะครับ เป็นสีของดิน ดินโซนนี้จะเป็นดินสีดำนะครับ จะเป็นดินสีดำแล้วก็จะมีบางส่วนที่